นี่คือนวล นวลเป็นหมาหัวร้อน ในหัวของนวลมีอารมณ์หลากหลายคอยทำงานด้วยกันเหมือนขบวนการห้าสี ไม่ว่าจะเป็นร่าเริง เศร้าสร้อย ขยะแขยง หรือหวาดกลัว โดยมีอารมณ์โกรธตั้งเป็นประธาน เป็นผู้นำสั่งการสมองของนวลเป็นหลัก แต่ความโกรธนั้นก็มีข้อเสียอยู่ เพราะถ้าหากมีอำนาจมากเกินไป ก็มีสิทธิ์จะไปเทคโอเวอร์อารมณ์อื่นๆได้ ทำให้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบไหน ก็จะมีความโกรธเจือปนมาอยู่ด้วยเสมอ นานๆเข้าก็ทำให้คุณกลายเป็นคนหัวร้อนตลอดเวลา ไหนๆก็เป็นคนหัวร้อนทั้งที วันนี้เราจะมาดูกันว่าการหัวร้อนของคุณนั้นประกอบขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกอะไรบ้าง เราไปดูกัน ก็โกรธบวกร่าเริงเท่ากับความชอบธรรม คุณอาจจะสงสัยว่าคนบ้าที่ไหนมันจะโกรธไปร่าเริงไป มีสิ สิ่งนี้เรียกว่า righteousness หรือความชอบธรรม เราจะรู้สึกถึงความชอบธรรมเมื่อเราเชื่อว่าเราเป็นฝ่ายถูก และกำลังต่อสู้อยู่กับความอยุติธรรม เราโกรธความไม่ถูกต้อง แต่ enjoy กับจุดยืนทางศีลธรรมของเรา ความชอบธรรมผลักดันให้เราไม่อยู่นิ่งเฉย เพราะเราจะอยู่เฉยได้อย่างไร ในเมื่อเราเป็นฝ่ายถูกนะ ยิ่งเรารู้สึกสมเหตุสมผลในการโกรธแต่ละครั้ง ก็ยิ่งทำให้ครั้งต่อๆไปนั้นเราโกรธง่ายขึ้นเรื่อยๆ ความโกรธบนความชอบธรรมเป็นความโกรธที่รู้สึกดีที่สุด เพราะเรากำลังโกรธสิ่งที่ผิด ไม่ได้โกรธตัวเราเอง ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องอันตราย เพราะความรู้สึกนี้นั้นสามารถสร้างขึ้นได้บนความชอบธรรมปลอมๆ ความสูงส่งทางศีลธรรมเฟกๆ หรืออุดมการณ์กลวงๆ ใครที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความรู้สึกชอบธรรมในมวลชนคนกลุ่มใหญ่ได้ ก็จะมีอิทธิพลในการควบคุมความเคลื่อนไหวของสังคมได้ไม่ยาก โกรธบวกเศร้าเท่ากับความช้ำใจ ไม่มีความรู้สึกไหนแย่ไปกว่าการโดนแทงข้างหลัง เราไม่ได้แค่เสียใจที่มันเกิดขึ้น แต่ความแค้นนั้นจะไม่มีวันเลือนหายไปง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการหักหลังจากเพื่อนร่วมงาน การโดนนอกใจ หรือแค่คนที่เราเชื่อใจเอาความลับของเราไปเผยแพร่ ยิ่งเชื่อใจก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บก็ยิ่งแค้น ยิ่งเป็นคนที่เราไว้วางใจหรือเป็นคนในครอบครัว ความโกรธและความเศร้าจะยิ่งทำงานร่วมกันอย่างเหนียวแน่น เพื่อเป็นบทเรียนไม่ให้เราต้องรู้สึกแบบนั้นอีก โกรธบวกขยะแขยง เท่ากับความรังเกียจ ฝูงแมลงสาบ น้ำเน่าในลำคลอง กองขยะ สามสิ่งนี้นั้นน่าขยะแขยง ทำให้ไม่รู้สึกอยากจะเข้าใกล้ แต่โชคร้ายที่ความน่าขยะแขยงเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในสิ่งของ แต่อยู่ในสมอง ในกมลสันดานของคนบางประเภทด้วย คนที่นิสัยต่ำ เอาเปรียบคนอื่นหน้าด้านๆ คนเหล่านี้ไม่เคยเกรงกลัวว่าสังคมจะรังเกียจ ทั้งหน้าขยะแขยงในมาตรฐานทางศีลธรรมที่ต่ำทราม และน่าโกรธในความหน้าด้าน ทำมาหาแดกกับความเน่าหนอนของระบบ ความรังเกียจจะทำงานเมื่อคุณประเมินค่าคนเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งต่ำ คุณจะไม่มีวันทำแบบนั้น และไม่ต้องการจะสมาคมข้องแวะด้วย โกรธบวกกลัวเท่ากับความเกลียดชัง ถ้าความรังเกียจเป็นความรู้สึกในแง่ลบแบบที่คุณมองว่าสิ่งนั้นมันต่ำ คุณจะไม่มีวันลดตัวไปเกลือกกลั้ว ความเกลียดชังนั้นก็ใกล้เคียงกัน แต่เผอิญไอ้คนต่ำๆนั้นมันดันมีอำนาจเหนือกว่าคุณ คุณโกรธในสิ่งที่เขาทำแต่คุณก็โกรธตัวเองด้วยที่ไม่สามารถตอบโต้กลับได้เพราะลึกๆลงไปแล้วคุณก็กลัวว่าจะตกเป็นฝ่ายถูกเล่นงานซะเอง ถ้าไม่ระวังปล่อยให้ความโกรธเข้าครอบงำทุกอารมณ์ความรู้สึกถึงจุดหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นคนขี้หัวร้อนสามารถโกรธขึ้นมาได้ง่ายๆกับทุกเรื่องคุณจะเริ่มไม่รับรู้ถึงอารมณ์อื่นๆอีกต่อไปกลายเป็นคนจุดเดือดต่ำไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอโกรธไว้ก่อน สภาวะนี้เรียกว่าอาการหัวร้อน permanent จะสามารถสังเกตอาการได้จากความหน้าสั่นตาพร่าเห็นแต่สีแดงมือกำหมัดแล้วนะและไม่สามารถแยกแยะระหว่างชีวิตจริงกับ Twitter Account ได้ หากไม่ได้รับการรักษาคุณอาจจะสูญเสียความสามารถในการดีใจหรือเสียใจกับเรื่องต่างๆกลายเป็นกลุ่มก้อนความ toxic ในชีวิตของคนอื่นผลักไสความช่วยเหลือจากคนที่รักและห่วงใยโดยไม่รู้ตัวเพราะความโกรธที่เกรี้ยวกราดก็เหมือนกับภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุทำลายทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมัน นักปรัชญาโทมัสเพนเคยกล่าวเอาไว้ว่ายารักษาโกรธที่ดีที่สุดคือการถ่วงเวลาอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งแสดงออกอย่าเพิ่งตอบโต้ให้เวลาตัวเองประมวลผลความโกรธที่เกิดขึ้นสักหน่อยแล้วค่อยเรียบเรียงมันออกมากระบวนการระหว่างทางนี้จะช่วยให้คุณคัดกรองความรู้สึกของตัวเองไม่โดนหลอกด้วยความโกรธจี๊ดแบบไฟไหม้ฟางแล้วเผลอสร้างความเสียหายเกินความจำเป็น สุดท้ายหากคุณพบว่ามันเป็นปัญหาที่หนักหนาเกินกว่าจะแก้ไขด้วยตัวเองได้ก็ยังมีคนที่รักคุณผู้เชี่ยวชาญและนักบำบัดอีกมากมายที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ เนี่ยถ้าหน่วยงานไหนจะเข้าก็ซื้อตรงนี้ได้เลยนะ